สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอนะครับ ครั้งก่อนเด็กๆได้เรียนรู้การรวมจำนวนสองจำนวนโดยวิธีการนับ เด็กๆยังคงจำได้อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเด็กๆยังจำได้กันอยู่หรือเปล่า และครูโอมีของเล่นมาให้ดูด้วยครับ ของเล่นของครูโอวันนี้ก็คือลูกบอลใช่แล้วครับ มีลูกบอลสีส้มและก็ลูกบอลสีน้ำเงิน เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันครับ ลูกบอลสีส้มของครูโอมีทั้งหมดสามลูก หนึ่ง สอง สาม และลูกบอลสีน้ำเงินสองลูก หนึ่ง สอง เด็กๆครับ ใครตอบครูโอได้บ้างครับ ตอนนี้ครูโอมีลูกบอลรวมกันทั้งหมดกี่ลูกครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องเลยครับ ตอนนี้ครูโอมีลูกบอลรวมกันทั้งหมดห้าลูกครับ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่ออธิบายการรวมกันของจำนวนสองจำนวน ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ เมื่อสักครู่เด็กๆจะเห็นว่าครูมีลูกบอลสีส้มสามลูก และลูกบอลสีน้ำเงินสองลูก รวมคุณครูมีลูกบอลทั้งหมดห้าลูก เราสามารถเขียนแสดงได้ว่า สาม รวมกับสองเป็นห้าครับ นอกจากนี้เด็กๆคิดว่าเรายังสามารถเขียนแสดงแบบอื่นได้อย่างไรบ้างครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้แบบนี้ครับ สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า ครับ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะครับสามบวกสองเท่ากับห้าครับ บวกเรียกว่าเครื่องหมายบวกแสดงการรวมกัน เท่ากับเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับแสดงการเท่ากันทั้งสองข้างนั่นก็คือสามบวกสองเท่ากับห้าครับและห้าเป็นผลบวกของสามกับสองนั่นเองครับ เรามาดูข้อต่อไปกันนะครับคุณครูมีดินสอสองแท่ง เพื่อนให้มาอีก เจ็ดแท่งครูมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งครับใครรู้คำตอบแล้วบ้าง เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูกต้องแล้วครับคุณครูมีดินสอรวมกันทั้งหมดเก้าแท่งดังนั้น สองรวมกับเจ็ดเป็นเก้าครับ และเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าครับเก้าเป็นผลบวกของสองกับเจ็ดครับ คราวนี้คุณครูมีกล่องอยู่ทั้งหมดสองกล่องครับนี่เลยครับเด็กๆมาดูกล่องใบที่หนึ่งกันครับกล่องใบที่หนึ่งของครูโอมีดินสออยู่ทั้งหมด หกแท่งครับเรามานับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กล่องใบที่หนึ่งมีดินสอทั้งหมดหกแท่งคราวนี้เด็กๆมาดูกล่องใบที่สองกันครับกล่องใบที่สองมีดินสออยู่ทั้งหมดศูนย์แท่งหรือไม่มีดินสออยู่เลยครับดังนั้นรวมมีดินสอทั้งหมดหกแท่งเท่าเดิมครับเราเขียนแสดงได้ว่า หกรวมกับศูนย์เป็นหกเท่าเดิมครับ และยังสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ดังนี้ครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหกครับ หก เป็นผลบวกของ หก กับ ศูนย์ ครับ เด็กๆสังเกตเห็นไหมครับจำนวนใดก็ตามที่บวกกับ ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับจำนวนเดิมครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกเพิ่มเติมกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
ต่อไปเด็กๆดูที่ภาพนะครับ ในภาพมีขนมตาลสามชิ้น ช่วยคุณครูนับพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม กับขนมกล้วยสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม เป็นขนมหกชิ้น เด็กๆนับรวมกันพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วครับ รวมมีขนมทั้งหมดหกชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สาม บวก สาม เท่ากับ หก หก เป็นผลบวกของ สาม กับ สาม ครับ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์เพิ่มเติมกันดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง รวมกับ สอง เป็น สาม เด็กๆคิดว่าจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สาม สาม เป็นผลบวกของ หนึ่ง กับ สอง ครับ คราวนี้มาดูข้อต่อไปกันเลยครับ สอง เพิ่มอีก สี่ เป็น หก แล้วคราวนี้เด็กๆคิดว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ เด็กๆต้องตอบถูกแน่ๆเลย ไปดูพร้อมกันเลยครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สอง บวก สี่ เท่ากับ หก หก เป็นผลบวกของ สอง กับ สี่ ครับ ต่อไปนะครับ แปด กับ ศูนย์ เป็น แปด เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แปด บวก ศูนย์ เท่ากับ แปด แปด เป็นผลบวกของ แปด กับ ศูนย์ นั่นเองครับ เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ คราวนี้เรามาฝึกหาผลบวกกันนะครับ เด็กสามารถนำฝาขวดน้ำที่เตรียมมา มาช่วยนับเพื่อหาผลบวกได้นะครับ มาดูกันเลยครับ สาม บวก สอง เท่ากับจำนวนใด คราวนี้คุณครูจะใช้ภาพวงกลมแทนฝาขวดน้ำนะครับ สาม แทนด้วยวงกลมสีม่วง สอง แทนด้วยวงกลมสีส้ม เด็กช่วยคุณครูนับรวมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้น สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า ห้า เป็นผลบวกของ สาม กับ สอง ครับ มาดูข้อสุดท้ายกันเลยครับ สอง บวก ห้า เท่ากับจำนวนใด สอง คุณครูจะแทนวงกลม สีฟ้าครับ ห้า คุณครูจะแทนด้วยวงกลมสีชมพูครับ เด็กๆคิดว่า ข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามานับรวมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้น สอง บวก ห้า เท่ากับ เจ็ด ครับ เจ็ด เป็นผลบวกของ สอง กับ ห้า นั่นเอง เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับและในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าจำนวนสองจำนวนรวมกันแล้วได้ผลรวมของสองจำนวนนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ตัวอย่างเช่น นี่เลยครับ สามบวกสองเท่ากับห้าครับเด็กๆกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมจะได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับพบกับครูโอได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ